ไปให้ถ้อยคำที่สภ.วานรเรื่องของตะไคร่ เขาก็ใช้วิธีการสู้
อืมเอ้ายังไม่จบอีกเหรออืม
ยังค่ะเขาบอกว่าเขาสู้เพราะว่าทนายเขาไปด้วยไงวันนี้มีทนายคู่ขวัญไปด้วย
อืม อืม
แล้วทนายคู่ขวัญบอกว่าคือเราเนี่ยสู้ด้วยเจตนา
อืม
ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะนั่งมาเปิดเป็นการพนันหรืออะไรในดงดอกเพราะว่า
อืม อืม
เราถือว่าสิ่งที่เราทำคือการสันทนาการ
อืมแล้วใครเป็นคน
สันทนาการ อือฮึ
นี่นะ เอาให้หมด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 
อือฮึ เป็นการสันทนาการคือให้ความเพลิดเพลินกับคนชาวบ้านที่เขาเข้ามาเรามีไลน์คุยกัน เรามีไลน์คุยกับทีมงานของเราว่าเนี่ยเราตั้งใจทำสิ่งนี้จริงๆ ก็คือทำ ก็สู้อะค่ะเขาบอกว่าเขาก็จะสู้เขาก็รอดูว่าสิ่งที่เขายื่นไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการคุยแชทไลน์กลุ่มของเขาว่าเราจะทำวิธีนี้ อะไรอย่างเงี้ยวิธีการของเขาที่เขาพูดนะคะว่าเป็นสันทนาการเป็นความสนุกเป็นกิจกรรม activity ที่อยู่ในดงดอกร่วมกับชาวบ้าน
อืมอืม
เขาก็บอกว่าตอนเนี้ยก็คือเท่ากับว่าเขาปฏิเสธใช่ไหมคะปฏิเสธแล้ว ก็ยื่นไปดูที่ว่า อะไรนะ ผู้กำกับเนี่ยจะยื่นไปศาลหรือไม่ถ้ายื่นไปศาลเขาก็
อืม
คงจะสู้แต่บางช่องบอกสู้3ศาลเลยค่ะ
เอออ่ะเดี๋ยว ครับก่อนก็อธิบายเป็นรอบนะเรื่องการพนันเรื่องการเสี่ยงโชค
อาจารย์อธิบายไปแล้วไง
คืออย่างนี้ บางคนเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่าอะไรคืออะไร
อืม
คือเอางี้ก่อนนะการพนันคือการเล่น เพื่อที่จะเอาตังค์ถูกไหม
ใช่ อือฮึ
เช่นเล่นไพ่เล่น
การชิงโชค
ไฮโลอะไรไอ้ชิงโชคนี่ว่ากันทีหลังเอาการพนันก่อนเราต้องเข้าใจว่าการพนันก่อนคืออะไร
เอาการพนันก่อน
การพนันคือการเล่นนะแล้วก็การเล่นเนี้ยเพื่อที่ประสงค์ที่จะเอาเงินอีกฝั่งหนึ่งหรือหลายๆคนที่เข้ามาเล่นถูกไหม
อ่าฮะ
เช่นการเล่นไพ่การเล่นไฮโลเนี้ยนะ ซึ่งการเล่นไพ่การเล่นไฮโลเนี่ยอาจจะไม่เป็นความผิดฐานเล่นพนันก็ได้ถ้าไม่เล่นเอาเงินกันถูกไหมเช่นอย่างที่เราเล่นกันเนี่ยเป่ายิงฉุบเนี่ยใครชนะก็เคกเมาเงกสองปุ๊กเนี่ยถามว่าเนี่ยเป็นการเล่นพนันไหม ไม่ครบองค์ประกอบการเล่นการพนันใช่ไหมเพราะว่าการเล่นมันต้องเอาเงินอันเนี้ยเล่นแล้วเอามาเงก สับหน้าขากันหรือหน้าแข้งกันหรือหัวกันเนี่ยไม่เป็นการพนันถูกไหมเล่นได้ เล่นไพ่เราเล่นไพ่ด้วยแต่เราไม่ได้ใส่อะไรกันเลยนะสมมติสมัยก่อนเนี่ยผมเล่นบ่อยกับเพื่อนอะไรเงี้ย เล่นไพ่กินน้ำกันอะไรเงี้ยใครแพ้กินน้ำอะไรเงี้ยอันเนี้ยไม่ถือว่าเป็นการเล่นการพนันเพราะมัน องค์ประกอบความผิดฐานเล่นการพนันไม่เกิดขึ้นเพราะมันไม่ได้เอาเงินกันถูกไหมนี่คือการพนันนะ หรือการขันต่อ เอางี้ก่อนนะ ส่วนการเสี่ยงโชคคืออะไรการเสี่ยงโชคอาจจะไม่ต้องใช้เงินก็ได้ คือการเสี่ยงโชคเนี่ยมันคือการ ที่เราเนี่ยนะ
อืม
จัดให้มีการ ละเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเปิดให้คนเนี่ยนะเข้ามาลุ้น
อืม
รางวัลหรืออะไรพวกเนี้ยนะอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เงินในการอันนี้ก็ได้ก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคซึ่งก็เป็นมูลฐานหนึ่งในพรบการพนัน
อืม
เช่น เราจะเห็นได้จากที่ผ่านมานะในทีวีหรือในสื่อก็ตามเนี่ยมันจะมี
อืม
บริษัทห้างร้านอะไรต่างๆที่เอาเขาออกแคมเปญว่า คุณสามารถที่จะ เขียน ชื่อที่อยู่บนฝากล่องฝาโน่นฝานี่แล้วส่งไปชิงโชค
ใช่ใช่
ถามว่าแบบนี้เป็นการชิงโชคไหมเป็นครับถามว่าคนที่เขียนส่งไปเนี่ยเขาจำเป็นต้องใช้เงินไหม
เป็นค่ะ ใช่ค่ะ
จริงอยู่เขาอาจจะใช้เงินในการซื้อผลิตภัณฑ์ถูกไหม
ซื้อ
หรือบางคนเขาอาจจะไปเก็บแถวขยะมาก็ได้ถามว่าใช้เงินไหม
อือ
ไม่ใช้นะ
ไม่ใช้
แต่ว่าคนที่ไปซื้อผลิตภัณฑ์แกะกล่องมาเขียนชื่อที่อยู่ส่งไปเนี่ยอันเนี้ยคนที่จัดอะบริษัทห้างร้านที่จัดต้องไปขออนุญาต
อืมใช่ใช่
ถ้าไม่ขออนุญาตก็ผิดพรบเนี่ยการพนันน่ะเข้าใจไหม แต่ถามว่าวิธีการในการเล่นน่ะจำเป็นต้องใช้เงินไหมก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไปถูกไหม
ใช่ใช่
แต่ปัญหาที่กกอกเนี่ยมันมีมากกว่านั้นหมายความว่า
อืมไอซี
ถามว่าการจัดให้เล่นการละเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาอ่ะโอเคล่ะคุณบอกว่าคุณไม่ใช้เงินนะสมมติไม่ใช้เงินนะแต่ถามว่าคุณจัดให้มีการเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถามว่าสิ่งที่มันเกิดมาหลังจากการในระหว่างการจัดเล่นมีอะไรบ้างเช่นมีการถ่าย
เอา
YouTube มีการถ่ายทำคลิปวิดีโอถามว่าคลิปวิดีโอคุณต้องการอะไรคุณต้องการยอดไลค์ยอดวิวถูกไหม
อืม
ถามว่าคุณได้เงินจากสิ่งนี้ไหม
อืม ได้ค่ะ
ได้เงินนะถือว่าเป็นการ แสดงสินค้าหรือว่าแสดงการละเล่นเพื่อที่จะให้ได้ยอดคนดูยอดวิวอะไรต่างๆเพื่อที่จะมาผลิตเงินใน
อืม
YouTube อะไรของคุณกระตุ้นยอดขายว่างั้นเถอะ อันเนี้ยก็ต้องไปขออนุญาตถ้าคุณไม่ขออนุญาตก็ผิดครับแม้แต่การละเล่นที่คุณเอาไปเล่นไม่ใช้เงินคุณก็ผิดเพราะว่าคุณเพื่อประโยชน์ไง
อืม อืมฮึ
เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ไงเข้าใจไหม
เอ
หาผลประโยชน์
มันไม่ได้เป็นแสวงหาสันทนาการนี่คือคุณแสวงหาผลประโยชน์อันนี้เป็นเข้าลักษณะหนึ่งของการแสวงหาผลประโยชน์
อวิดี อ่า
คือคุณการจัดให้มีการเล่นเพื่อแสวงหาผลประโยชน์
ถูกต้องถูกต้อง
เข้าใจไหม ในขณะที่คุณทำเนี่ยคุณจัดให้มีการตักไข่เนี่ยคุณมีการลงคลิปกันเยอะแยะเลยยูทูบเบอร์ช่องบนถามว่าช่องไหนไม่ถ่ายบ้าง
อืม
ถ่ายทุกช่อง
ถ่ายทุกช่องนะถามว่าพวกนี้มีรายได้เกิดขึ้นไหม
มีสิคะ รายได้น่าจะถล่มทลาย
มันก็มีรายได้เกิดขึ้นถามว่าสิ่งที่คุณจัดคุณมีวัตถุประสงค์อะไร เพื่อสันทนาการหรือไม่อย่างที่คุณเอ่ยอ้างหรือไม่
อืม
ถูกไหม
อืม
เพื่อกระตุ้นยอดขายยอดวิวยอดแชร์ยอดอะไรในการทำ
ใช่
YouTube ถูกไหมเท่ากับคุณเนี่ยจัดให้มีการแสดงการเล่นเพื่อที่จะ
อืม จุดนี้ค่ะ
ดึงคนให้คนมาดู สิ่งที่คุณทำนั่นแหละก็อยู่ในความหมายของการ
อืม
ที่คุณจะต้องไปขออนุญาตเหมือนกัน แต่ข้อเท็จจริงคืออะไรคือ ถามว่าการตักไข่เนี่ยมีการใช้เงินกันเกิดขึ้นไหม
มีค่ะ
ถ้ามีเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปสืบอะไรมากมายมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า
<chuckles>
<laughs> คุณคือการเดินเข้าไปในซุ้มอ่างน้ำไข่ถูกไหมก็เอาตังค์ยื่นให้20ตักไปอันนึงแกะขึ้นมาได้รางวัลใหญ่ก็เอาไป
อืม
ไม่ได้รางวัลใหญ่ก็คุณก็เอาไปอย่างเงี้ย มันก็เข้าข่ายแล้วคุณจะไปสันทนาการอะไรอ่ะ
อืม
อืมใช่
ว่า อืมนี่หลายเด้งนะเนี่ยเราเนี่ยหลายเด้งนะเนี่ยสันทนาการในดงดอกนี่หลายเด้งนะ
อืม
อืม
สร้างรายได้เนี่ยบางตักไข่บางหน้านี่
อืม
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 มีค่ะจ่ายใบแดงๆค่ะมีทอนไหมคะ
เลิก
คุณพิมพ์สินี <chuckles>
อืม
อืม
นะเอาเข้าใจพื้นฐานแบบนี้ก่อน
เข้าใจค่ะเข้าใจเลยในเก็ต
ถ้าไม่งั้นงงหมดถูกไหม
อือฮึ
สู้ทุกคดี
ถ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ การพนันนะไม่ว่าจะเป็นเล่นไพ่ไฮโลหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นลักษณะของการพนันไม่ประเภทกประเภทขอถ้าเราไม่ใส่เงินน่ะ ไม่ถือเป็นการเล่นการพนันเช่นเนี่ยเล่นไพ่กันเนี่ยผสม10อะไรเงี้ยแพ้ฉันเนี่ยฉันป๊อก9คุณป๊อก8ใช่ไหมฉันป๊อก9อ่ะฉันชนะคุณอ่ะเขกเมฆ2ป๊อกป๊อกป๊อกอย่างเงี้ยฉันชนะคุณอันเนี้ยไม่ถือเป็นการพนันถูกไหมแต่ก็ใช้วิธีการเล่นไพ่เหมือนกันถูกไหมใช้วัสดุในการเอาไพ่มาเล่นเหมือนกันถูกไหมแต่ถามว่าเป็นการเล่นการพนันไหมไม่เพราะว่ามันไม่ได้เอาเงินเอาทองกันถูกไหมอย่างเนี้ยไม่ผิด
อืม อืม อือ อืม มันไม่ได้ใช้เงินใช่
นะ
อือฮึ
ถ้าเป็นลักษณะการเล่นแบบนี้แล้วมีคนไปจับคุณแล้วไปฟ้องเนี่ยยกฟ้องหมด เพราะว่ามันไม่ครบองค์ประกอบความผิดฐานเล่นการพนันถูกไหม
<chuckles> ใช่
เพราะมันไม่ได้เอาเงินกันไงแต่ของคุณมันไม่ใช่แบบนี้ของคุณมันไม่ใช่เป็นประเภทกนะของคุณมันเป็นประเภทขอคุณต้องไปขออนุญาตถูกไหม
ขอ ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกการเสี่ยงโชคไม่จำเป็นต้องใช้เงิน ถูกไหม
เกิด
อืม
เกิดเป็นจำเลยนี่มันก็ดีดีนะสู้ทุก สู้ทุกคดี
คือความมีเงินไงพอมีเงินแล้วพอทำอะไรปุ๊บคนมีแต่คนวิ่งหาวิ่งหาอะไรวิ่งหาช่วยทำคดีให้
เออมัน
<chuckles>
เออมันไม่มีสามัญสำนึกตอนใจเลย
ก็ทฤษฎีคดีงอกอย่าไปคิดเลยมาก ไม่รู้จักทฤษฎีคดีงอกเหรอ
เออ ใช่ทฤษฎีคดีงอกเราก็เชียร์เขาไงก็คือมันไม่ใช่เงินเขาไง
ไม่รู้ผิดรู้ถูกสู้ไอ้คดีที่ไม่น่าจะสู้ก็สู้ สู้ทุกคดี สุดยอด
ดีแล้วดีแล้วให้เขาไม่สู้มันก็เป็นผิดนิสัยเขาดีให้เขาสู้นะดีแล้วให้เขาทำมาดีแล้ว
<chuckles>
ค่ะ
ไม่
เพราะเราเชียร์ให้เขาทำนะไม่ใช่เชียร์ให้เขาไม่ทำนะตอนนี้
ใช่เราเชียร์ให้เขาสู้ของเขา
ต้องแยกให้ออกนะเรา protect คนที่ไปลุ่มหลงเขาแต่เราไม่ protect ตัวคนไปกระทำซึ่งเป็นจำเลยคือสองคนเนี่ยถามเอาจริงไม่มีค่าอะไรในสายตาผมเลยแต่ที่ผมให้ความสำคัญคือคนที่เข้ามาเป็น
เออยาก
FC เขาคนที่มาลุ่มหลงเขาคนที่มา
อืม
เห็นผิดเป็นชอบหรือเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเนี่ยซึ่งบุคคลพวกนี้ควรจะได้รับการเปิดตาให้กว้างขึ้นหรือตาสว่างขึ้นเพื่อที่จะไม่มาลุ่มหลงในสิ่งที่มันผิดๆแบบนี้อันนี้ผม
อืม
protect คนพวกนี้หลายๆคนซึ่งเป็นจำนวนคนหลายร้อยหลายหมื่นหลายพันคนแบบนี้แต่สองคนนี้ผมไม่ protect เพราะ มัน protect อะไรก็ไม่ได้อยู่แล้วไม่ให้ความสำคัญด้วย
ก็ให้เขาเป็น case study ของกฎหมายไปอาจารย์
คือคนที่เขามา นิยมชมชอบเขาก็ไม่ผิดหรอกเพียงเพราะว่าเขาเข้ามาด้วย ข้อเท็จจริงที่ไม่เพียงพอถูกไหม หรือว่ารายละเอียดอะไรต่างๆไม่เพียงพอเข้าไปลุ่มหลงอะไรต่างๆพวกนี้ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาทำแบบนั้นนะ
อืม
เพราะว่าการไปทำแบบนั้นน่ะมันทำให้ ยังไงมันเหมือนพายเรือให้โจรนั่งนะ อะไรอย่างเงี้ย
ก็รอบก็รอบกายเขาเนี่ยอาจารย์ขนาดมีผู้รู้กฎหมายเนี่ยก็ยังไม่ได้ห้ามกันเลย ไม่ได้ห้ามไม่ได้เห็นดันเห็นว่าสิ่งนั้นที่จำเลยทำเป็นสิ่งที่ถูกซะนั่น
อืม
อืม นั่นนะคะ
บัญชีประเภทขเนี่ยเล่นได้แต่ต้องขออนุญาตเนี่ยจัดกิจกรรมนี้ได้แต่ต้องขออนุญาตเนี่ยแล้วมันมีในงานวัดแล้วทีนี้เนี่ย
อือฮึ
เขาก็ไปอ้างอิงในเรื่องของไม่รู้เป็น organize ของงานวัดที่เขาจะใช้วิธีการซิกแซกหรือเปล่าแล้วก็เห็นทั่วไปอย่างเช่นปาป๋องอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่ในประเภทขแต่ใช้ลักษณะของช่องโหว่เพื่อที่จะ
อืม
ช่องโหว่ของกฎหมายคุณจะใช้ช่องโหว่กฎหมายแต่ทีนี้เนี่ย ข่าวนี้เนี่ยมันเขาก็เลยหยิบยกมาตรา12ขึ้นมาว่า
อืม
ถึงมันจะไม่ได้ระบุใน ประเภทของการละเล่นหรือชื่อของการละเล่นนั้นๆแต่ผู้ใดที่จัดให้มีการเล่นทำอุบายล่อหลอกประกาศชักชวนให้มีการเล่นโดยมีการเสียเงินแล้วก็ได้รับรางวัล
อืม
แต่ไม่ได้รับอนุญาตอันนี้ก็เข้าข่ายการพนัน
อืม มันเข้าอยู่แล้วครับ
ครับ
พลิกตำรายังไงก็เข้า
คือข่าวเนี้ยมันประมาณว่าไอ้ปาลูกโป่งเนี่ยไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อนะใช่ไหม 10G ใช่ไหม
เออๆๆใช่ๆๆ
เออ ไอ้ปาลูกโป่งเนี่ยไม่อยู่ใน list ดังนั้นเนี่ยไอ้พวกกลุ่มที่ปาลูกโป่งตามงานวัดเนี่ยทำไมงานวัดถึงเห็นมีแต่ปาลูกโป่งเพราะมันอ้างว่า
เออ
ในบัญชีน่ะรายชื่อปาลูกโป่งไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อย่างอาจารย์เอมพูดอะคือคลุมก็คือครอบคลุมใช่ไหมอาจารย์
อืม
อืม
และอื่นๆอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
อ่านกฎหมายไม่ถ่องถ้วนถ่องแถ่งแท้
อืม
อืม เออสีก็ไปดูเหมือนกันข่าวเนี้ย
อืม
อาใช่ไหมพี่ผมก็ไปดูเหมือนกันนะเขาก็มีการจับกุมแล้วทีนี้
อืม
คนผู้จัดเนี่ยหรือ organize เนี่ยเขาก็ใช้ช่องโหว่ว่าเฮ้ยงานของฉันเนี่ยไม่มีไอ้ที่อยู่ในบัญชีนี้นะเออ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายเขาก็ออกมาพูดเหมือนคล้ายๆอาจารย์
ผิดหมดเลย
คล้ายๆอาจารย์เอมไอซีพูดอะครับ
เออ
อืม
ก็คืออ่า การที่คุณนี่มีกิจกรรมที่มันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย มันเข้าข่ายการพนันโดยที่ไม่จำเป็นต้องคือมันไม่มีอัปเดตไงถ้ามีอัปเดตนี่คงจะเป็นหลายๆชื่อ
อือฮึ
คงมีหลายๆการละเล่นแต่นี่มันเป็นพระราชบัญญัติตั้งแต่พ.ศ. 2478ไงฮะ
คือสิ่งที่พนักงานสอบสวนเขามีอยู่มันก็ต้องมีพยานหลักฐานตามสมควรถูกไหม
อือฮึ
ครับ
แล้วก็มีข้อกฎหมายอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการพนันมาอธิบายให้เขาฟังว่าอย่างเงี้ยนะ คืออย่างที่บอกอ่ะคนมันมีความเข้าใจส่วนคำพอเอาความเข้าใจมา adapt เข้ากับข้อกฎหมายอ่ะมันจะตรงกันไหม อย่างที่ผมบอกอ่ะ
อืม
คือการพนันเนี่ยมันไม่สามารถไประบุชนิดการพนันได้อย่างครบถ้วนทั้งหมดทั้งปวงหรอกเพราะถึงกำหนดครบยังไงมันก็จะผลิตการเล่นที่มันอันใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะเรียกชื่อ
อืม
พิสดารอันพันลึกขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมดังนั้นเนี่ยถ้าไป
อือฮะ อืม
จับอย่างนั้นมันไม่ได้หรอกคือในกฎหมายเขาบอกว่าไอ้การเล่นอย่างใดที่มีลักษณะคล้ายเคียงกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะเข้าข่ายไง
เออ
แค่เข้าข่ายก็
เอออาจารย์
ใช่
ผิดแล้วไงเข้าใจไหม
พูดถูกพูดถูก อืม
<chuckles> ใช่ๆ
แล้วที่สำคัญอ่ะเข้าคำว่าเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายเนี่ยศาลเขาจะเป็นคนใช้ดุลพินิจเอาเอง
อ่ะอย่างสม
อืม
ก็อย่างสมมุติว่าจันสีแบบโอ้ฉันเล่นหมากเก็บ
ยะ
หมากเก็บแต่กูเก็บตังค์เป็นตาแต่หมากเก็บไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อนั้นแต่ไม่เก็บตังค์เป็นตาน่ะถูกไหม เป็นหมากเก็บแต่เก็บตังค์อ่ะ ใครชนะก็ได้ตังค์ใครชนะก็เก็บตังค์เงี้ยมันมีการเดิมพันกันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็ผิดถูกไหมอาจารย์เพราะมันเป็นลักษณะของ
อืม อืม
มันเข้าข้ออ่ะ คุณทรงศักดิ์บอกว่าแล้วบิงโกล่ะครับเข้าข่ายเล่นการพนันไหมครับ
แน่นอนครับบิงโกฮะ
<laughs> บิงโก